มีพี่ท่านหนึ่งโทรมาปรึกษาว่าตอนเช้าๆเนี่ยตื่นมาเขาจะมีอาการวูบวาบแล้วก็เป็นแบบนี้ทั้งวันเลยคือเป็นหายๆนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะเหงื่อแตกมากเลยส่งผลให้เขาแบบนอนไม่ค่อยจะหลับทำให้ตอนเช้าเนี่ยเขาก็เพลียเราก็ถามว่าเอ้ยพี่ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่าก็40ไงก็ประจำเดือนก็ยังมาอยู่นะมันเป็นอาการของภาวะอาการวัยทองอะแต่ว่าคนส่วนใหญ่อะคือไม่เข้าใจคิดว่าอาการวัยทองคืออาการของคนที่เราหมดประจำเดือนแล้วอาการวัยทองเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นตั้งแต่ฮอร์โมนมันเริ่มลดตั้งแต่อายุ 40 วันนี้นะคะปันก็มี checklist 12 อาการนี้มาฝากพวกเรานะคะอันที่1ก็คือช่องคลอดแห้งนะคะอันที่2ก็คือแบบอาการร้อนวูบวาบอันที่3คือนอนไม่หลับอันที่4คือชาปลายมือปลายเท้าอันที่5คือวิตกกังวลอันที่6คือหดหู่ซึมเศร้าอันที่7คือเวียนศีรษะบ้านหมุนอันที่8เหนื่อยล้าอ่อนเพลียข้อ9ก็คือปวดตามข้อถ้าเราไม่ได้มีโรคเฉพาะพวกปวดข้อนะข้อ10คือรู้สึกเหมือนมีแมลงไต่ข้อ11ก็คือใจสั่นข้อ12คืออาการปวดศีรษะคนที่มีอาการตอน PMS รุนแรงเนี่ยเมื่อฮอร์โมนมันลดลงเข้าสู่อาการวัยทองเนี่ยเขาจะมีอาการพวกนี้เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีสาเหตุอะไรถ้าเรามีอยู่สัก2อาการ3อาการอย่างเงี้ยลองไปตรวจระดับฮอร์โมนดูเราคืออาจจะเป็นคนหนึ่งที่เข้าสู่ภาวะอาการวัยทองก่อนที่เราจะหมดประจำเดือน